ไม่ต้องหน้าหงอยเลย จะอาบน้ำทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที ทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์ที่กิฟใช้ก่อนอาบน้ำมันนี่กับบะหมี่ทุกครั้งนะคะ มี หก ขั้นตอนง่ายๆ แม่ๆลองเอาไปปรับใช้กับเด็กๆที่บ้านดูนะคะ เพื่อให้เด็กๆที่บ้านเนี่ยตัวหอมสะอาดมากยิ่งขึ้น แปรงเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากตัวน้อง แล้วก็ลดอาการเส้นขนพันกันในขณะที่เราอาบน้ำ ไม่งั้นก็จะทำให้น้องเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บ แล้วก็กลัวการอาบน้ำนะคะ นี่ไงขนที่มันหลุดติดหวีออกมา ของกิฟใช้เป็นหวีแบบที่มันดันขนขึ้นมาได้ ก็สามารถดึงขนออกมาได้เลย ตัวนี้สามารถหยดลงไปในหูน้องได้เลย หลังจากนั้นก็นวดนวดนวดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีอะค่ะ นวดให้น้องเขารู้สึกแบบผ่อนคลายไม่เจ็บนะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เขาสะบัด แล้วถ้ามันมีเศษขี้หูอะ มันจะกระเด็นออกมา ปอกนิ้วเช็ดฟันสามารถล้วงเข้าไปทำความสะอาดในช่องปากได้เลย หากมีเศษอาหารนะคะ มันจะติดปอกนิ้วออกมา อันนี้มันจะช่วยลดเรื่องกลิ่นปากน้องด้วยนะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดการเกิดใหม่ของหินปูน แล้วก็ลดคราบพลัคในช่องปาก สามารถใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น ยิ่งใช้ควบคู่กันกับปอกนิ้วเช็ดฟันนะคะ จะช่วยเรื่องกลิ่นปากน้องได้เยอะมาก กิฟจะใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด แล้วก็มาเช็ดบริเวณรอบดวงตาน้อง เพื่อเอาขี้ตาหรือว่าคราบน้ำตาออก จริงๆมันจะมีพวกปอกนิ้วเช็ดรอบดวงตาด้วยนะ แต่ว่าของกิฟอะค่ะใช้เป็นผ้าสะอาดเช็ดแทน เพราะว่าน้องไม่ได้มีปัญหาเรื่องคราบน้ำตาเยอะมาก แล้วก็เวลาเช็ดระวังตัวเนื้อผ้าโดนดวงตาน้องด้วยนะคะ กิฟจะใช้กรรไกรปลายโค้ง เล็มขนบริเวณรอบเท้า แล้วก็ใต้อุ้งเท้า เพื่อลดการเกิดเชื้อโรค แล้วก็ลดกลิ่นอับบริเวณใต้เท้า พร้อมทั้งตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของน้องหมาได้ดีด้วยอะค่ะ ขนใต้อุ้งเท้าถ้ามันยาวต้องเล็มออกบ่อยๆนะคะ สเปรย์ฉีดกันเห็บหมัด ตัวนี้กิฟจะไม่ได้ใช้ประจำ กิฟจะใช้เฉพาะเวลาที่พาน้องออกไปข้างนอก ไปเล่นสนามหญ้าหรือเวลาที่ต้องไปเจอกับน้องหมาตัวอื่นๆ ก็จะฉีดบริเวณใต้อุ้งเท้า แล้วก็ตามตัวเพื่อป้องกันเห็บหมัดจากภายนอกเนี่ยมาติดน้อง ตัวนี้เป็นสเปรย์ฉีดหลังอาบน้ำให้น้องตัวหอม แม่ๆแต่ละบ้านจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย เสร็จหกขั้นตอนแล้วก็เตรียมตัวไปอาบน้ำกันดีกว่าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ